โชว์แก้วมังกรของเองหน่อยดิ เนี่ย โชว์หน่อยพี่
อันนี้นะครับ ดู สิ่งมหาวิปริตด้วยนะครับ
โอ้โห นี่นะครับแก้วมังกรเดินออกมานี่ดีง นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวเอารูปปกติมาเทียบดีกว่า น่าจะอันนี้มั้ง นี่ประมาณนี้โอ้โห ขายได้100,000นะทุกคน โอ้โห เดี๋ยววันนี้นะไม่ได้ใช่แก้วมังกรแล้วครับโคตรพ่อโคตรแม่แก้วมังกรนะ
โคตรบิดามารดาแก้ว
และเอกของเพื่อนผมมันเหลือแค่10 วินะ เราก็จะมารอดูกันว่ามันจะออกมาเป็นอะไร แต่เพื่อนผมมัวแต่จับแพนด้าอยู่นะ มาแล้ว3 2 1 0 ready แล้ว กดเลย เปิดเลย เปิดเลยพี่
เยอะไหม
มองไม่เห็น โอ้โห เอาละก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วครับ ก็เอ้ยลืมฟังกันแล้ว วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ AKIN Channel นะครับ ก็อยู่ใน map Grow a Garden นะ แล้วก็มีกระต่ายกับเพื่อนผมที่มาอยู่ในคลิปนี้ด้วยนะครับ กระต่ายนี่ไม่เกี่ยว <laughs> ก็คือ Grow a Garden เนี่ย จริงๆเนี่ยแบบว่าคือผมไม่ได้ลงคลิปเพราะ สาเหตุแบบขี้เกียจเกินนะทำให้ผมไม่ลงแล้วก็แบบ ก็มาลงตอนที่มันอัปเดตสัตว์มานะ ก็แบบว่าไม่มีอะไรมาก ส่วนก็ประมาณนี้ เงินก็ไม่ได้เยอะอะไรมากหรอก มั้ง <laughs> เงินไม่ได้เยอะอะไรมากนะ ก็แบบว่าแบงโก้นี่นะ ไข่ที่ลง เดี๋ยวนะ ไข่มันไม่ได้ อันนี้ตอนเราออกใช่ไหม มันไม่ได้เวลามันไม่ได้อันนี้ ตามเราออก จริงๆอันนี้ปลูกไว้นานแล้วมันก็ยัง1 ชั่วโมงเหมือนเดิม ก็ต้องรออีกอ่ะ ผมว่านะ คลิปนี้คงไม่ได้เห็นไอ ตัวที่อยู่ข้างในไข่นี้นะทุกคน <laughs> นานเกิน อันนี้อะไรเนี่ยปั๊มกินเหรอ ใช่ไหม อือหือติดวินเทจด้วย ไอบักมังกรนั้นมันอยากกินเลย แล้วแผ่นน้ำแข็งอะไรวะนั่นอะ
กอนทอง
บักมังกร ก็แบบว่า เช็คไป เอาไปพี่ ไม่พออีกโถ แล้วนี่คือแผ่นน้ำแข็งอะไรเนี่ย ว้าว มันวิเศษสุดๆยองเห็นแผ่นน้ำแข็งที่อยู่ตรงนี้ไหม
อ่ะ
ฮะ
ไหน
ตรงที่ ผมยืนอยู่อะ
อ่ะ
เห็นเหรอ ข้างหลังพี่ข้างหลัง นี่ เห็นข้างบนไหม
อ่ะ
นั่นแหละ มันมาจากไหน ของมัน เป็นที่บังแดดด้วยนะ แสดงว่าเกมผมบักช่างมันเถอะเดี๋ยวคุณค่อยไปดูในคลิปเอาแล้วกันแต่ก็ดีนะมันเป็นที่บังแดดให้ <laughs> ก็ดี มันยังเหลือไอ้นี่อยู่อ่ะ เสียงไก่ อันคอมมอนฮะ
อินรู้ไหมว่า
มาพักติดไปหมด
อันสุดท้ายมันราคาเท่าไหร่ไทยอันสุดท้าย
เท่าไหร่โอ้ลีละ
50 ล้าน
โอ้โห50 ล้านผมยังมีแค่12 ล้านอยู่เลย มีคอนก็คือข้าวโพดแล้วก็ไม่มีอะไรอีกเลย โธ่
ข้าวโพด ไม่ได้ทำมาจากข้าว
ใช่แต่เขาเรียกว่าข้าวโพด ผมก็
โอเค
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ ไม่สิผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันต้องตั้งชื่อว่าข้าวโพด
ถ้าเจ้าไก่นี่ใคร ถ้าเกิดว่าผมจะให้เจ้าอาหารเจ้าไก่แล้วเจ้าไก่ไม่ยอม อยู่นิ่งๆผมให้อาหารผมก็จะปล่อยให้มันตาย KFC
เอ้ยใจเย็นใจเย็น พี่ชายหิว KFC เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่เกี่ยวนะทุกคนไม่เกี่ยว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 นะตะกี้การแจ้งเตือนไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวผมปิดไว้ไม่ได้ไม่ได้ มันเป็นแอปสักแอปหนึ่งของ TikTok แล้วมันก็แจ้งเตือนมา Why ก็ไม่รู้ ทำไมก็ไม่รู้นะนั่นแหละถ้าตกตัวก็
ไว้ แต่
ทำไมก็ไม่รู้ ผมไม่รู้สิว่าถ้าลงไปมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมไม่ลงดีกว่า จะปิดไว้เดี๋ยว น่าจะดี
เบอร์ไว้
เบลอใช่เบลอไว้ อันนี้คือแก้วมังกรขนาดยักษ์นะ ลองโชว์แก้วมังกรของเองหน่อยดิ
ไก่ป๊อกป๊อกที่ไหน
เอง
ไก่
<laughs>
ไป
พี่ลองเองอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงไก่ป๊อกป๊อก ไก่ป๊อกป๊อกอยู่นี่ ไก่ป๊อกป๊อกอยู่นี่เพื่อน
ไก่ KFC ใช่ไหม ไก่
เออกดผิดกดผิด พี่ลองโชว์แก้วมังกรของเองหน่อยดิ เนี่ยโชว์หน่อยพี่
อันนี้นะครับ ดูสิ่งมหาวิปริตด้วยนะครับ
โอ้โห นี่นะครับแก้วมังกรเดินออกมานี่ดียง นี่นะครับนี่เดี๋ยวเอารูปปกติมาเทียบดีกว่า น่าจะอันนี้มั้ง นี่ประมาณนี้โอ้โห ขายได้100,000นะทุกคนโอ้โห เดี๋ยววันนี้นะไม่ได้ใช่แก้วมังกรแล้วโคตรพ่อโคตรแม่แก้วมังกรนะ
โคตรบิดามารดาแก้วมังกร
จริง ข้าวโพดนี่ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ละ แต่ถ้าไอ้มังกรนั่นอยากกินก็นั่นแหละ
แม่น่าจะใหญ่ ถ้าโคตรพ่อโคตรแม่น่าจะใหญ่ทั้งหมดเลยอะ ใหญ่แบบทั้ง
ถ้าทั้งแมปอะ ถ้าทั้งแมปอะ
แบบที่แบบ โคตร พวกไททัน
ไททันวิปริตเลยโอ้โห ก็แบบว่าส่วนผมก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วแบบว่าผมไม่ใช่สายเติมด้วยอะแต่ผมรวยได้เพราะว่าเสื้อแอมดูเอ้ยอย่าสปอนอย่าสปอนเดี๋ยว ไม่ใช่เจ้าของเสื้อนะฮะ
สปอนเซอร์
จริงผมไม่ใช่เจ้าของนะฮะ แต่ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ <laughs> ร้านจริงเว็บออนเท่านั้นนะครับผม <laughs> เพราะว่าตอนนี้ของปลอมเยอะมากนะทุกคนก็ฝาก report กันด้วยนะ ของจริงร้านจริงนี่เว็บออนเท่านั้นนะทุกคนนี่แซมนูมนะครับ ฝากพี่เขาด้วยนะครับผมเว็บออนเท่านั้นนะนั่นแหละ
Shopee Shopee ต้อง Shopee เหี้ย
ใช่ครับที่ Shopee เท่านั้นนะร้านจริงเว็บออน ของปลอมยังเยอะ
จริงก็จริงมีแต่ Shopee
ของปลอมยังเยอะเลยนะ และถ้าถามว่าผมได้สั่งไหมก็ไม่ <laughs> ก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าแบบว่าคือแบบ เอาง่ายๆคือแม่ผมไม่ให้สั่งอะ แต่ก็ไปอุดหนุนพี่เขากันได้นะทุกคน ผมก็ซื้อได้แต่ Roblox นี่แหละ ก็เลยซื้อมา มะพร้าวเต็มไปหมดเลย
ขนาดพี่เขาซื้อมาได้ทำไมเราจะยังซื้อมาใส่ไม่ได้
โอ้ cactus golden ทุกคน cactus golden อันเล็กด้วยกี่บาทเนี่ย โคตรโคตรเล็กเลยอะ5 กิโลเอง กี่บาทครับคุณพี่ How much How much bro 60,000เฮ้ย ได้อยู่นะ ถ้าอันใหญ่จะขนาดไหนวะเนี่ย อันนี้เป็นแบบว่า cactus เอ้ย ไม่ใช่ cactus ว่ะ bamboo นะ ใครอยากได้นะฮะ add ผมมานะ เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้เลย add ผมมาเลยถ้าใครอยากได้นะ หรือจะขายดีวะ ขายอันเล็กอะ อันเล็กของผมก็คือ bamboo ใช่ไหม ไอ bamboo อันเล็กสุดเดี๋ยวผมจะเอาขาย เดี๋ยวอันใหญ่นี่นะ ให้นะหรือว่าให้อันเล็กดีวะ ช่างมาเถอะ ให้อันเล็กก็ได้ <laughs> ใครอยากได้ก็ add ผมมาเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ดู pumpkin ใครสน
ซื้อหมดซื้อหมดครับ
ใครสนแต่กูซื้อ มาฮะขายกัน เรียบร้อยขายไปพี่ ได้กี่บาทว่าโอ้ยแหลก มองไม่ทันอ่ะ อันนี้เดี๋ยวให้ <laughs> ทุกคนนะ หนึ่งคนเท่านั้นนะทุกคนที่จะได้นะ ใครคอมเมนต์มาคนแรกนี่
เดี๋ยว
มาฮะ <laughs> ใครคอมเมนต์คนแรกใครคอมเมนต์คนแรกได้นะฮะสำหรับมือใหม่เท่านั้นนะแต่ถ้าคุณอยากได้แล้วคุณแบบว่าเล่นมาพอสมควรแล้วก็เอาไปก็ได้เพราะผมไม่ได้เอาไปใช้อะไรนะ คนแรกเท่านั้นนะทุกคนคนแรกที่เม้นต์มานะโอเค เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้ด้วยนะโอเค โฆษณาจบแล้วไปกันต่อ จริงๆก็ไม่ใช่โฆษณาหรอก แล้วคุณพี่ผมต้องการขายนี่
เอาขายทำไมวะ
ก็จะขาย60,000หมายถึงไอเนี่ยยังเหลือให้คนดูแต่ไออีกอันอะขายไปแล้ว ใจเย็นพี่ <laughs>
ผมว่าให้มือใหม่ดีกว่า
ก็จริง ปิดกระเป๋ากัน แล้วก็แบบว่าวางพัมกินตรงนี้เลยนะ
มือใหม่
แล้วก็แบบเรียบร้อย
ไม่ค่อยได้ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก
ใครอยากได้ก็แค่ทักมาแค่นั้นเลยหมายถึงทักใน YouTube เฟซผมไม่ขึ้นให้ <laughs> เฟซผมไม่ขึ้นให้ไม่เอา
พวก TikTok ดีกว่า
TikTok เลยเหรอ Roblox นี่แหละ add มาแล้วก็แบบว่า ใครคอมเมนต์คนแรกได้ไปนะใครอยากได้ก็เมนต์มาเลย
คุณนโมเริ่มใกล้จะแซงคุณแล้ว
แล้วยังไงต่อ แต่ sub ใน YouTube เขาก็ไม่ได้แซงผมหรอกตึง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 เดี๋ยว
แล้วคุณมีเท่าไหร่
ใน YouTube เหรอ
อะ
มีแค่50กว่าๆมั้ง
50 กว่า
อย่างน้อยก็เยอะกว่ามัน
แล้วก็อยู่ประมาณ
เสียงสะท้อนแล้วก็ต้องเกิดไปด้วย
ไม่เห็นอะไรเลย มัน ไอ้เชี่ยนี่อ่ะคืออะไร
คือแบบว่ายศเพื่อนคนหนึ่งของผมแบบว่าจะแซงผมแล้วเพราะสาเหตุบางอย่างทั้งที่ผมตัดดีกว่าเขาอีก ใช่ไหม คือด้วยสาเหตุที่ว่าคนดูมัน ไม่คือคนดูมันเรื่องมากอะเข้าใจปะ คนดูมันเรื่องมาก แบบว่าชอบดูอะไรง่ายๆ กูตัดต่อต้องดีต้องเยอะเฮ้ไม่มีสักคน <laughs>
มึงอยากตัดต่อแบบ PNG ไหมล่ะ
เดี๋ยว ง่ายไปพี่ เอา PNG มาแปะ ไม่น่าได้
PNG อ่ะระดับ PNG เลยอ่ะ แบบเอาโค
เฮ้ยแลนโบอ่ะ
ไม่ต้องเอาภาพลบภาพด้านหลังอ่ะคือแบบมึงใส่ไปเลยมึง
เชี่ย
ต่อเลย
เอ้ยเดี๋ยว แลนโบนะ ดิการแลนโบปะเนี่ย นี่ อะไรโบมา อยากรู้ว่าเท่าไหร่ มาฮะ How much พันกว่าได้อยู่
กี่บาท
1,300
สำหรับกูว่ามันเพิ่มน้อยมาก
แต่ถ้าพูดถึงลูกหนึ่งสำหรับโตเมโต้ก็เยอะนะ ลูกปกติมันไม่ถึงพันไง มันก็เยอะแต่ถ้าเท่าเทียบกับเงินผมนี่น่าจะไม่ไหวอะ ไม่น่าสู้ได้ละ แพนด้าแพนด้า
กูว่า
อีก1 ชั่วโมง
มึงลบเอเพนเลย
ฮะ
ว่ามึงลบ ว่ามึงเอเพนเลยดี
ถ้าคุณพี่ไม่เอาเอามาให้ผมมา แบบว่าถ้ามันโตแล้วก็แบบว่าเอามาให้อะไรเงี้ย
เออมึงปล่อยมันเอาไว้นั่นแหละ
ใช่ มะเขือ
เยี่ยม อย่า
นี่ โอ้ชิตดีละ เปิดมาครับพี่ชาย โอ้โห เกลือเกิน เกลือไปไหนวะ ค่ะ
เกลือไปหา เกลือไปหาใคร
ส่วนผมไม่ค่อยมีอะไรมากแล้ว เออว่ะตะกี้อะไรวะ พีชอ๋อพีชลูกใหญ่สุดเท่าที่ผมเคยเจอ ที่ตรง พีชลูกใหญ่สุดเท่าที่ผมเคยเจอ เออว่ะเดี๋ยวต้องแคปรูปไปทำ ปกคลิปด้วยแป๊บนึงนะ ขออนุญาตนะครับผมจะต้องทำปกคลิปนะครับผมขออนุญาตนะครับผม เอาละตรงนี้จีลองมายืนข้างกันไหม มายืนข้างๆไหม เอา ตรงนี้พี่ ได้แหละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ประมาณนั้นก็พอได้หันขวามานิดนึงดิเอ้ยหันซ้ายหันซ้ายซ้ายซ้าย เออนั่นแหละพอได้เออเฮีย <laughs> ตกใจหมด เออมึงถือก็ดีนะ ถือด้วย
ถือทำไมมัน ถือแบบนี้นี่แหละ
<laughs> ก็เดี๋ยวก็แบบว่า เอาแบบถือดิถือเดี๋ยวจะทำปกคลิปอีกอันด้วยแบบว่าเอาภาพซ้อนกันอะ ถือดิ เอา เออนั่นแหละ เรียบร้อยเชียโอเคเดี๋ยวผมก็แบบว่าเอาไปทำปกคลิปเองแล้วเดี๋ยวคุณก็รู้ว่าปกคลิปผมมันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวทุกคนก็รู้แหละ
ถ้าคุณเห็น อวตารผมเปลี่ยนไปคุณก็ไม่ต้องสงสัยแล้วว่า คนดีคนเดิม
<laughs> คนดีคนเดิมคุณอ่านชื่อเอาได้เนี่ยคนดีคนเดิมนะทุกคน ไม่เปลี่ยนนะ ไม่เคยเปลี่ยน
แล้วคุณชอบไหมล่ะ
ฮะ
คุณชอบไหมล่ะ
มันก็ดูคลาสสิกดีนะ โอ้ยกดผิดโทษทีนะ โอเคไม่ต้องห่วง เก็บต่อ
สมัยก่อนนี่เรายังไม่มีการตัดต่ออะไรเลยนะ
<laughs> คือผมแบบว่าตัดต่อได้จะเรียกว่าตัดต่อดีไหมก็ไม่อ่ะคือทุกคนน่าจะรู้ว่าคุณลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะ คือมันจะต่อว่ายังไงดีมันก็แบบว่าตัวเงินตัวทองมากเลยอะ
พานมันคือแบบมันโคตรโรงพยาบาลศรีธัญญา
อ้าวตอนนั้นหยิบมาเป็นน้ำแข็ง ตอนนี้หยิบมาฮะ มันติดน้ำแข็งแต่มันไม่ขึ้นน้ำแข็งว่ะอะไรวะ บั๊กเหรอ
โกเด้น
พี่ลง
ดอก
<laughs> เองเห็นอันนี้เป็นน้ำแข็งใช่ไหม
ฮะ
แต่มันไม่ได้ขึ้นน้ำแข็งว่ะ มันไม่ได้บอกว่ามันเป็นน้ำแข็งอะ กี่บาทพี่ 45,000เอาดี เออว่ะพี่เท่าไหร่นะลืมถามหรือว่าถามไปแล้วผมจะไม่ได้เอาไปว่าถามไปเถอะ 1,900เอง
5 นาที
ตอนนี้แบบว่า อีก40กว่านาทีมันก็จะฟักอะ ผมจะตัดคลิปไปตอนมันฟักเลยดีกว่านะแต่ว่าตอนนี้ผมจะยืนตรงนี้แล้วก็แบบว่า เดี๋ยวก่อนนะ จะยืนตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะ speed คลิปมั้งไม่ speed ดีกว่าไปเลยไป มะม่วงหรือเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วทุกคนก็แบบว่าตอนนี้และเอกของเพื่อนผมมันเหลือแค่10 วินะ เราก็จะมารอ <laughs> ดูกันว่ามันจะออกมาเป็นอะไร แต่เพื่อนผมมัวแต่จับแพนด้าอยู่นะ มาแล้ว3 2 1 0 ready แล้ว กดเลย เปิดเลย เปิดเลยพี่
เมียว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 ไหม
มองไม่เห็น โอ้โห ได้หมูแล้ว ของผมจะได้อะไรผมก็ไม่รู้นะ แล้วก็ระหว่างที่ผมเร่งความเร็วคลิปก็จะแบบว่ามีแมงโก้ยักษ์ใช่ไหมทีลง
ใช่
มาดูไข่ผมกันนะฮะ พร้อมยังเอ่ยเหลืออีก2 นาทีนะฮะ โอ้โห อะไรไว้ ก็แบบตอนนี้ก็เล่นปกติไปก่อน แต่ผมว่าพอแค่นี้น่าจะดีกว่าใช่ไหมลง
เออ
ไอ้มะม่วงอันนี้แสนกว่านะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปกับคุณมะม่วงนะ มะม่วงแบบว่าโอ้โห <laughs> เอาแก้วมังกรมาด้วยพี่ ก็ลาไปกับคุณหมูด้วย คุณหมูวัดเอาหมูมาทำไม นี่สองอันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ ก็แค่นี้แหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ